มี่คิวเรเตอร์ชอนยูจองค่ะปี2021ปีใหม่ก็มาถึงแล้วนะคะสุขสันวันปีใหม่กันนะคะเนื้อสิ่งอื่นใดก็ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงและมีเรื่องดีๆกับอาทอมี่นะคะสินค้าที่ฉันจะแนะนำต้อนรับวันปีใหม่วันนี้ก็คือสินค้าหมวดอาหารที่ได้รับความรักจากชาวอัทอมียนมากๆประเทศที่มีจำนวนการบริโภคบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมากที่สุดในโลกก็คือประเทศเกาหลีค่ะ จร,จริงๆมีเหตุผลที่บะหมี่กึ่งสําเร็จรูปได้รับความรักมากมายเป็นพิเศษอยู่ค่ะช่วงนี้พอเรามีเวลาก็ต้องอยู่บ้านเยอะขึ้นบรรดาคุณแม่คงมีความกังวลมากที่ต้องเตรียมอาหารทั้งสาม,มื้อให้กับลูกๆใช่ไหมคะแต่จะซื้อพวกอาหารจังฟู้ดหรือผลิตภัณฑ์สําเร็จรูปมาให้ทานบ่อยๆก็คิดว่ามันคงไม่ดีต่อสุขภาพกันใช่ไหมล่ะคะเมื่อพูดแล้วทุกคนคงจะนึกถึงสินค้าตัวหนึ่งใช่ไหมคะอะโธมีโปเโตโต้รามเมนแล้วก็โปเตโต้รามเมนแป้งเกาหลี ฉันจะแนะนำบะหมี่กึือสำเร็จรูปที่ทำจากมันฝรั่งให้ทุกคนรู้จักค่ะบะหมี่สำเร็จรูปตัวแรกที่ฉันจะแนะนำก็คือโปเตโต้ราเมนนั่นเองค่ะอะโทมี mm ่โปเตโต้ราเมนตรงนี้มีเคล็ดลับเพื่อสุขภาพอยู่ค่ะข้อแรกก็คือเส้นบะหมี่ของเราค่ะเส้นที่เหนียวนุ่มและเด้งดึงนี้ ดูจากภายนอกอาจจะเหมือนกับบะหมี่กึ่งสําเร็จรูปทั่วไปแต่ในเส้นบะหมีน่นี้มีความลับซ่อนเอาไว้อยู่ค่ะในบะหมี่กึ่งสําเร็จรูปหนึ่งซองนี้ใช้มันฝรั่งถึง5ผลในปริมาณ90กรัมเลยทีเดียวค่ะดังนั้นเมื่อใช้แป้งจากผลมันฝรั่งบดผสมกับผงมันฝรั่งด้วยกันแล้วทุกคนจะสัมผัสได้ถึงเส้นที่เหนียวนุ่มและเด้งดึงได้นั่นเองค่ะเหมือนเวลาที่คุณทานแป้งทอดมันฝรั่งกับแป้งทอดทั่วไปความเหนียวนุ่มมันต่างกันค่ะใช่ไหมล่ะคะ เราจะได้สัมผัสกับเส้นบะหมี่ที่เหนียวนุ่มและเด้งดึงได้นั่นเองค่ะข้อที่2ก็คือผงเครื่องปรุงค่ะหนึ่งในเหตุผลที่บรรดาคุณแม่เตือนลูกๆก,กันว่านี่อย่าก,กินบะหมี่กึ่งสําเร็จรูปเลยเพราะผงเครื่องปรุงนี่แหละค่ะแต่ว่าผงเครื่องปรุงที่อยู่ในอะโธมี่โปเโตโต้รามเมนมีเคล็ดลับความพิเศษซ่อนอยู่ค่ะผงพริกที่ให้รสชาติเผ็ดร้อน เราก็ใช้พริกป่นเกาหลีค่ะนอกจากนี้ผักที่ใช้อย่างต้นหอมสาหร่ายแครอทเห็ดหอมจากเกาหลีทําให้สามารถทานได้อย่างสบายใจเลยล่ะค่ะนอกจากจะสัมผัสถึงรสชาติที่เผ็ดร้อนแล้วยังสัมผัสได้ถึงรสชาติที่กลมกลม่อมและนุ่มลึกอีกด้วยค่ะข้อที่3ก็คือทุกคนจะสามารถทานบะหมี่กึ่งสําเร็จรูปที่มีเส้นใย,ยอาหารได้ค่ะเคยได้ยินว่าบะหมี่กึ่งสําเร็จรูปมีเส้นใย,ยอาหารบ้างไหมละ่ะคะ ในบะหมี่หนึ่งซองนี้จะมีส่วนประกอบของผักกาดหอมอยู่มากถึง450กรัมเลยล่ะค่ะทุกคนสามารถทานบะหมี่สำเร็จรูปได้อย่างมีสุขภาพดีและปลอดภัยค่ะคนที่กำลังไดเอทอยู่ยังกังวลใช่ไหมคะตัวนี้คอเลสเตอรอลเท่ากับศูนย์ไขมันอิ่มตัวก็เป็นศูนย์บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนี้ทุกคนสามารถทานได้อย่างสบายใจเลยล่ะค่ะต่อไปเราจะไปดูบะหมี่กึ่งสำเร็จมันฝรั่งเกาหลีแบบถ้วยแค่มีน้ำร้อนไม่ว่าอยู่ที่ไหนก็ทานได้อย่างง่ายดายเลยล่ะค่ะ ยามดึกเมื่อท้องหิวไม่มีมื้อง่ายๆแบบไหนจะเลิศเท่าบะหมี่คัพแล้วล่ะคะ่ะเดี๋ยวฉันจะลองทานบะหมี่คัพดูนะคะสิ่งที่ฉันอยากจะอวดก็คือโอ้เส้นบะหมี่นั่นเองค่ะเส้นบะหมี่ที่เด้งดึงเด้งดึงแบบนี้ฉันจะทานแล้วนะคะอ,อสัมผัสตอนเคี้ยวกลืนลงไปสุดยอดไปเลยค่ะเดี๋ยวจะลองโซน้ำซุปนะคะอ ใช่เลยค่ะรสชาตินี้นี่แหละน้ำซุปมีความเผ็ดร้อนแล้วก็กลมกลม่อมประกอบกับเส้นบะหมี่ที่เหนียวนุ่มเด้งดนึงในปากเพราะแบบนี้นี่เองเลยทำให้หลายคนติดใจถ้าอยากได้บะหมี่เก่งสำเร็จรูปที่มีสุขภาพดีและอร่อยแล้วจะต้องเป็นบะหมี่อะโทมี่เลยละค่ะ รีวิวอะโทมี่โปเตโต้ราเแบบนี้ไปแล้วนะคะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปที่ดีให้สุขภาพดีและอร่อยฉันก็อยากจะให้ลูกสาวลูกชายฉันกินแต่ฉันก็กังวลว่ามันจะรสเผ็ดเกินไปฉันคิดว่าคงมีคุณพ่อคุณแม่ที่กังวลเรื่องนี้อยู่อ t o ทมีเลยแก้ปัญหานี้ให้คะ่ะด้วย a t o m มี่โปเตโต้ราเมสูตรไม่เผ็ดเส้นเหนียวนุ่มรสชาติกลมกลมอมี่โปเตโต้ราเงนสูตรไม่เผ็ดทำให้เด็กๆอย่างเรากินได้สบาย อะทอมี่โปเตโต้ราเมนสุดไม่เผ็ดนี้เราได้นำเอาโปเตโต้ราเมนรสดั้งเดิมมาใส่น้ำมันกระเทียมเพื่อเพิ่มความกลมกล่อมค่ะก็จะได้ยินว่าซุปมีรสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็นุ่มลึกขึ้นค่ะแล้วตัวเส้นบะหมี่นั้นก็มีความเล็กกว่า0.15ม mm ิลลิเมตรด้วยละค่ะนั่นก็หมายความว่าความเหนียวนุ่มและขนาดก็จะเหมาะกับหนุหนูเด็กเ เวลาทานนั่นเองแหละค่ะลูกสาวฉันได้ลองทานแล้วก็พูดค่ะว่าแม่ข้ามันนุ่มมากอร่อยแล้วก็เส้นเด้งดึงเด้งดึงจริงๆลูกสาวฉันปกติจะชอบเอาเส้นมาม่ามาล้างน้ำเพราะกินเผ็ดไม่ได้ค่ะ พราะฉันเห็นลูกทานอย่างอร,อร่อยในฐานะคนเป็นแม่ก็รู้สึกมีความสุขมากๆเลยค่ะพอเป็นอาหารที่คนทั้งครอบครัวสามารถทานได้แล้วเราก็ต้องมาดูด้วยค่ะว่าอาหารมีแหล่งการผลิตมาจากที่ไหนเขามีสถาบันวิจัยเป็นของตัวเองค่ะเป็นที่ที่จะคอยค้นคว้าเรื่องสารอาหารและรสชาติอยู่เสมอค่ะผลิตปีละ450,000กล่องเลยละค่ะและเป็นที่ที่มีเทคโนโลยีและอุปกรณ์การผลิตด้วยเคล็ดลับที่สั่งสมประสบการณ์การผลิตมาถึง10ปีคนทั้งครอบครัวสามารถรับประทานได้อย่างปลอดภัยและวางใจค่ะ อาโ m ทมี่โปเตโตราเมนเราจำหน่ายเป็นกล่องค่ะหนึ่งกล่องราคาสมาชิก980ดบาท4,000ันพีวีตั้งแต่เรายังเด็กหากพูดว่าบะหมี่เราจะนึกถึงความอบอุ่นและใกล้ชิดแล้วทุกคนล่คะคะไม่ว่าจะไปที่ไหนฉันก็จะภูมิใจในรสชาติบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของเกาหลีว่าเป็นที่สุดในโลกถ้าได้ทานครั้งหนึ่งแล้วไม่สามารถลืมรสชาติได้เลย และอยากจะบอกว่ามันจะกลายเป็นบะหมี่กึ่งสําเร็จรูปในใจคุณเลยละคะ่ะยิ่งในเวลายากลําบากแบบทุกวันนี้เราจะเติมความอบอุ่นและกําลังใจให้กันด้วยบะหมี่อ o m โมี่ที่ดีและอร่อยเติมความอบอุ่นให้กับหน้าหนาวของคุณอุ่นไปถึงใจเลยะคะ่ะเทปนี้ก็เป็นรายการเอโชเทปแรกของปีใหม่ปี2021สุขสันต์วันปีใหม่กันทั่วนหน้านะคะฉันอัโมี่คิวเรเตอร์ชอนอูจองค่ะ